อย่าลองดี ห้าสถานที่อาถรรพ์ลี้ลับ ใจกลางกรุงสุดเฮี้ยน ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าใจกลางกรุงเทพ ที่เต็มไปด้วยสีสันของศูนย์การค้าและโรงแรมหรูหราห้าดาวแบบนี้ จะมีกลุ่มอาคารเก่า ตึกร้าง บ้านร้าง ชวนขนลุกสุดสะพรึง แทรกตัวอยู่ทุกหย่อมย่าน บางคนอยากลองดีไปล่าท้าผีตามบ้านร้างซะอย่างนั้น จะว่าไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะคนไทย มีความเชื่อในเรื่องของผีสางทุกยุคทุกสมัย วันนี้ผมอยากเอาใจคนอยากเจอผี ชวนไปส่องสถานที่สุดสะพรึง ให้คุณได้รู้จักกัน เพราะหลายคนมีความเชื่อว่า สถานที่ร้างเหล่านั้น มักจะมีวิญญาณสัมภเวสีอาศัยอยู่ เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ ชวนขนหัวลุก ส่วนจะมีที่ไหนบ้าง ที่เขาว่าเฮี้ยนๆ ไปฟังกันครับ หนึ่ง คอนโดสูง ย่านริมแม่น้ำเจ้าพระยา สถานที่แรก เป็นคอนโดที่พักอาศัย ตั้งอยู่ย่านริมน้ำเจ้าพระยา แม้จะมีคนอาศัยอยู่ แต่ด้วยความสูง ห้าสิบ ชั้น บริเวณดาดฟ้าของคอนโด จึงมักเงียบวังเวง มืด ไม่มีการติดหลอดไฟ เป็นสถานที่สุดฮิตของช่างภาพ ที่จะต้องอาศัยดาดฟ้าตามตึกสูงๆ ไว้เก็บภาพมุมสูงของกรุงเทพ ว่ากันว่า เคยมีช่างภาพมือสมัครเล่น เคยขึ้นไปบนดาดฟ้าดังกล่าว เพื่อถ่ายภาพสีสันยามค่ำคืนในเมืองกรุงเทพ แต่เขากลับพบกับเหตุการณ์สุดน่าสะพรึงกลัว เมื่อขณะถ่ายรูปตอนกลางคืนบนดาดฟ้าคนเดียว ก็ได้กลิ่นดอกไม้ลอยมาแตะจมูก กลิ่นจางไปและกลับมาใหม่อยู่บ่อยๆ จนผิดสังเกต ประกอบกับเท้าไปเตะเอาเครื่องเซ่นไหว้ที่วางอยู่บนพื้น แถมกลิ่นก็เปลี่ยนเป็นเหม็นรุนแรง แถมพอจะหันหลังกลับ ยังเห็นเป็นเงาสีดำทะมึนสูงใหญ่อีกด้วย อันนี้ใครไม่เชื่อคงต้องไปลองพิสูจน์ดูเอง สอง ตึกร้างสาทรยูนิค อีกหนึ่งแห่งที่เกี่ยวข้องกับช่างภาพ นั่นคือเหตุการณ์ของช่างภาพคนหนึ่งขึ้นไปบนตึกร้างสาทรยูนิค ตั้งอยู่ถนนย่านเจริญกรุง เพื่อถ่ายภาพในมุมสูง กลับต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบชาวต่างชาติผูกคอตายที่ชั้น สี่สิบสาม นอกจากนี้ ชาวบ้านแถบนั้นยังเชื่อกันว่าตึกร้างแห่งนี้ สร้างใกล้วัดยานนาวา ทำให้เงาของตึกพาดผ่านวัดพอดิบพอดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควร แถมได้ยินมาว่าที่ดินตรงนี้อาจเคยเป็นสุสานมาก่อนอีกด้วย เมื่อก่อนที่ดินแปลงนี้เป็นคอนโดมิเนียมหรู สูง สี่สิบเจ็ด ชั้น มีจำนวนกว่า หกร้อย ห้อง จริงๆสร้างเสร็จไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือแค่เพียงตกแต่งภายใน แต่ทุกอย่างกลับต้องมาสะดุดลง เพราะเจ้าของโครงการถูกจับในคดีจ้างวานฆ่า โครงการนี้จึงต้องพับล้มกลางคัน จนมาเกิดเหตุการณ์ว่า พบผู้เสียชีวิตเป็นชาวต่างชาติ ผูกคอตายปริศนา อยู่บริเวณห้องชั้น สี่สิบสาม นอกจากนี้ ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า มีคนงานโดนโบกปูนทิ้งไว้ในตึกแห่งนี้อีกด้วย สาม ตึกร้างห้าศพบางนา ถัดมาเป็นตึกร้างย่านบางนา ตึกนี้ก็มีเสียงลือเสียงเล่าว่า มีความเฮี้ยน มีความอาถรรพ์ จากเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตในตึกร้างแห่งนี้ถึงห้าศพ บางกรณีเป็นเหตุฆาตกรรม บางกรณีเป็นการขึ้นไปเพื่อกระโดดตึกตาย แต่ที่เล่าว่าเฮี้ยนที่สุด ก็คือมีคนพบคนต่างชาติ ขึ้นมาผูกคอตายที่ชั้นดาดฟ้า และอีกเรื่องคือมีการรุมทำร้ายกันจนเสียชีวิตภายในตึกร้างแห่งนี้ ชาวบ้านแถบนี้เชื่อกันว่า ตึกนี้ยังมีวิญญาณวนเวียนอยู่ ผู้คนมักเห็นเงาดำกระโดดลงมาจากดาดฟ้าเป็นต้น สี่ บ้านร้างย่านเมืองเอก ว่ากันว่าเป็นบ้านผีสิงสุดเฮี้ยน มีอาถรรพ์ ชวนขนหัวลุกอีกแห่งหนึ่ง บ้านร้างนี้เป็นหมู่บ้านเก้าหลัง มักมีผู้คนพบเจอกับผีหญิงสาวเป็นประจำ ส่วนเรื่องเล่าสุดสยอง คือว่าบ้านหลังที่สอง เป็นบ้านหลังที่เฮี้ยนที่สุด เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่น ฉุดหญิงสาวมาฆ่าข่มขืน และยัดศพไว้ในห้องน้ำ ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา มักจะเจอผีหญิงสาวมาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆ แถมกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบไปท้าทายสิ่งลี้ลับ มักจะเจอกันแทบทุกคน ห้า คฤหาสน์หรูห้าศพ ย่านบึงกุ่ม ส่วนคฤหาสน์หลังนี้เป็นบ้านหรูสไตล์ยุโรป ย่านบึงกุ่ม ที่เกิดเหตุฆาตกรรมห้าศพ เป็นบ้านที่ใครๆก็ไม่กล้าเดินทางผ่าน โดยบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านถูกยิงดับ ทิ้งศพอืดคาบ้าน คนรับใช้ถูกฆ่า แล้วใช้เชือกไนล่อน ผูกติดกับประตูห้องน้ำ เมียก็ถูกฆ่าทิ้ง ศพทิ้งไว้ที่ห้องนอนชั้นล่าง ลูกชายนอนอืดในห้องนอนชั้นบน ส่วนลูกสาวถูกพันมือพันเท้าด้วยเทปกาว ถูกยิงจากด้านหลัง ว่ากันว่า เจ้าหน้าที่ที่ตามคดีนี้ ได้เจอความเฮี้ยน มักได้กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรง ส่วนชาวบ้านและคนละแวกนั้น มักพบเจอเหตุการณ์แปลกๆเช่นกัน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ